มินิประเทศไทย เปิดตัวมินิแฮทช์ 3 ประตู และมินิคอนเวิร์ตทิเบิลรุ่นปรับโฉมใหม่ ผ่อนต่อเดือนเริ่มต้นเพียง 9,900 บาท มินิประเทศไทย เปิดตัวรถยนต์มินิแฮทช์ 3 ประตู และมินิคอนเวิร์ตทิเบิลรุ่นปรับโฉมใหม่ อวดดีไซน์การออกแบบภายนอกที่สะท้อนตัวตนความเป็นมินิอย่างเต็มเปี่ยม พร้อมยกเครื่องการออกแบบภายในห้องโดยสารที่เสริมความพรีเมียมให้เหนือชั้นยิ่งกว่า พร้อมอุปกรณ์ที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังใหม่ ล้ออัลลอยน้ำหนักเบา วัสดุบุพื้นผิว และเบาะภายในห้องโดยสาร รวมถึงเทคโนโลยีนวัตกรรมอื่น ๆ อาทิ แชสซี ระบบปฏิบัติการ และระบบการเชื่อมต่อต่างๆ โดยคุณประภัสรา อร่ามวงศ์สมุทร ผู้อำนวยการมินิประเทศไทยได้เปิดเผยว่า การปรับโฉมรุ่นรถยนต์มินิใหม่ในครั้งนี้ มาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่สังเกตเห็นได้ชัดเพียงปลายตามอง วันนี้มินิประเทศไทย เปิดตัวมินิรุ่นปรับโฉมใหม่ ให้แฟนๆมินิทั่วประเทศได้จับจอง ไม่ว่าจะเป็นมินิคูเปอร์ SE มินิแฮทช์ 3 ประตู มินิคลับแมน มินิคอนเวิร์ตทิเบิล หรือมินิจอห์นคูเปอร์เวิร์กส์ อีกทั้งยังพร้อมสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับลูกค้าอีกขั้น ด้วยแคมเปญ Mini Step Up ช่วยให้การเป็นเจ้าของรถยนต์มินิง่ายกว่าครั้งไหนๆ กับข้อเสนอสุดพิเศษ ดาวน์ 0% และราคาผ่อนต่อเดือน 12 เดือนแรกแบบสบายๆสำหรับรถยนต์มินิทุกรุ่น และสำหรับลูกค้าที่พร้อมขับเคลื่อนเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้า ยังสามารถเลือกซื้อ Mini Cooper SE รุ่นปรับโฉมใหม่ พร้อมแพ็กเกจโปรโมชั่นที่ต้องการ โดยสามารถเลือกระหว่างข้อเสนอราคาดาวน์ที่น่าสนใจ หรือราคาผ่อนต่อเดือนเริ่มต้นเพียง 9,900 บาท หรือเลือกรับฟรีแท่นชาร์จ wall charge และประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นระยะเวลา 1 ปี นอกจากนี้ยังพร้อมเสนอแพ็กเกจบำรุงรักษา Mini Service Inclusive ที่ออกแบบมาเพื่อรถยนต์ Mini Cooper SE โดยเฉพาะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ตามความต้องการด้วยเช่นกัน ลูกค้าที่สนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์มินิรุ่นปรับโฉมใหม่ และข้อเสนอพิเศษจากมินิประเทศไทยได้ที่ www.mini.co.th หรือติดต่อผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการของมินิทั่วประเทศ